สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้แว่นก็จะพาทุกคนไปทำแหนมเห็ดพอดีรู้สึกอยากกินด้วยแหละ ก่อนอื่นแว่นก็จะค้างหม้อนึ่งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็มาล้างหวดข้าว บรรยากาศอาจเปลี่ยนไปแต่หัวใจก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ค้างหม้อนึ่งไว้สงสัยต้องไปปิดไฟก่อน เพราะว่านี่คือเห็ดนางฟ้าที่เราซื้อมา ประมาณโลกว่าเลยนะเนี่ย เดี๋ยวแว่นก็จะมาทำการล้างน้ำแล้วก็ฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ ก็ล้างไปจนกว่ามันจะสะอาดเนาะ หรือบางคนอาจจะนึ่งก่อน แล้วค่อยมาฉีกทีหลัง โอ้ นั่งฉีกเห็ดนี่ก็ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย แต่ดีที่มีคนมาช่วยทำ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาบีบน้ำมันออก แล้วก็ใส่ลงไปในหวดข้าวเลยไม่แน่ใจว่าเห็ดอันอื่นจะทำได้ไหมเนาะ
แว่น
แว่นเคยทำแหนมเห็ดโคน แล้วก็หน่อยแหนมเห็ดนางฟ้าสองอย่าง แล้วเราก็นึ่งไปจนกว่ามันจะสุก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 มากๆเลย เคยซื้อแหนมเห็ดมากินแล้วแฟนบอกว่ามันไม่สุก เราก็เลยต้องทำให้ดู แฟนเนี่ยเอาไปทำให้มันสุกอีกรอบนึงอ่ะเนี่ย แล้วใครจะเอาเห็ดดิบมาทำเนาะ คิดว่ามันสุกแล้วก็เอามาเทใส่ภาชนะอะไรก็ได้ แล้วก็ผึ่งไว้ให้มันเย็นๆเนาะ ระหว่างนั้นเราก็จะมาเตรียมปั่นกระเทียมใส่ลงไปด้วย นี่ต้องปั่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย จะตำก็ได้นะ นี่มันอาจจะเละไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเหนียว แต่ต้องนำไปล้างยางข้าวเหนียวออกก่อนนะ แล้วเห็ดมันก็เย็นพอดีเราก็จะมา อันนี้เป็นเครื่องที่เราต้องใส่ มีกระเทียม มีข้าว แล้วก็มีเกลือ จะใส่ชูรสไปด้วยก็ได้ แล้วเราก็จะมาบีบเอาน้ำเห็ดมันออกให้หมดเลย ถ้าใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางได้นะ มันจะได้แบบน้ำจะได้ออกหมดๆเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปกับกระเทียมกับเกลือ แล้วก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากัน จากนั้นก็หาขวดมาใส่เลย แว่นจะใส่เป็นขวดแก้ว หรือแว่นเห็นหลายๆคนทำเนาะ ใส่ถุงพลาสติกอะ แล้วก็ทำเป็นแบบคล้ายๆแหนมอะแบบนั้นก็ได้ แต่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แค่ปิดให้แน่นๆเนี่ย เสร็จแล้ว แล้วก็วางไว้ที่ใดที่หนึ่ง ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันก็กินได้แล้ว อร่อยด้วย เสร็จแล้วแว่นก็จะไปอาบน้ำ เอาแล้วคนนี้มาทำอะไรเนี่ย กินน้ำให้ดู ไปจบแล้วไป ลุก